สว่างตาสว่างไหม
วางสิว
อ่า
แล้วไถขึ้นนะครับไถขึ้นไปจนมันชน
ความรักทำให้คนตาบอดอืม
นะครับชนฐานกะโหลกชนชนฐานกะโหลกแล้วมันจะ
นี่เราจะให้ตาสว่าง
ไม่ขึ้นอีก จะไม่ไป นี่เนี่ยคือจุดของมัน
อื
ครับแล้วก็
ม
เคาะ
รู้เลยใช่ไหม
ครับ
เป็นไงน้องแบม
คนที่เป็นเขาจะเจ็บมาก บางคนทนไม่ได้เลย
อืม
ปวดหัวเลยเพราะได้ไหมอาจารย์
ก็ได้ครับจุดเดียวกันนี่แหละ มันมันจะออกไปตาเลยออกเบ้าตา
มาข้างหน้าเลย
เรา
เลย
หน้าผากเป้าตา
เราเข้าใจพอ
ก็ตามเลยนะ
เราเราจะรู้สึกว่าเขาเป็นมนอยู่ที่สิวนะครับ
ก็ไปนะครับ นับในใจไป
มันจะได้คอด้วยนะครับคอที่มันตึงคอที่ตึงๆเนี่ยตอนนี้จะได้เลย
วันละสิบวันละสิบ สี่สิบห้าสิบครั้งก็ได้
แรงนะอาจารย์นะ
อ่าก็ไป
แรง
ตกไม่ต้องแรงใช่
เรื่อยๆ
ไม่ไม่
ไหมคะอาจารย์
ถ้าเขาเจ็บมากเราก็เคาะเบาๆเพื่อให้เขาทนได้
เอาประมาณยี่สิบสามสิบปีนะครับ อ่าจากนั้นเราก็บิดไม้ลงมา
แต่ต้องเคาะนาน
ปุ๊บทีนี้แถวคอ
ตอนนั้น
มัดที่สอง
ๆเบาๆแต่นานๆ
ถ้าเบาก็นานขึ้น
ใช่
สักสักสักห้ายกยกละสิบครั้ง
อ่าสามสี่แล้วก็ผากลงมาผากค่อยๆผากเบาๆไม่ต้องแรงนะครับพอ
ใช่ บางครั้งถึงร้อยก็
ร้อยก็ต้องเอา
มี ผมเคยเคาะถึงร้อย
อาจารย์อย่างนี้ถ้าเขาไม่ปวดแล้วเราเคาะไปปวดมันก็หยุดแล้ว
ตาสว่าง
เขาไม่ปวดครับ
อ่าเป็นไง
ใช่
ถ้า
บ้าง
ตอนนี้อาการที่ไม่ปวดเราเคาะเคาะไปแล้ว
ไม่เป็นจะไม่ปวดอะไรเลย
โล่งไหม
ก็
อ่าจะไม่เป็นอะไรจะไม่มีครับ
มาแล้วก็ ไม่มีนะ
โล่งไหม
ทีนี้
อ่ามีภาพของเขายัง
หลังจากที่เคาะตรงนี้แล้วนะครับ
ใช่ใช่
ไม่ใช่ก็เราเคาะไปแล้วเขาปวดหัวขึ้นมา
อ่าไม่ใช่
เคาะฐานกระโหลกตรง
ใช่ไหม
ทำคอแล้วเมื่อกี้ยังไม่ได้ทำคอ
นี้แล้ว เราจะเบี่ยง
เออตอนเคาะไม่เป็นเคาะไปแล้ว
เบี่ยงสิวนะครับ เข้าร่องกล้ามเนื้อร่องกล้ามเนื้อตัวนั้นแหละ
นะครับ
ที่มันเป็นสามเหลี่ยม
แล้วพลิกไม้พลิกไม้เข้าหาคอ
เราเบี่ยงลง
แต่ก็คุย
ข้างนี้เบี่ยง
พลิกกลับ
อืม
ลงมันที่มา
แล้วก็ผ่า
มันจะ
ที่กระดูก
ลงมา
ใจ อืมสำคัญตรงนี้
นี่คือช่องแรงนะครับ
ครับ ร่องกล้ามเนื้อ
อ่า ตรงไหนที่มัน
เบี่ยงเบี่ยงซ้ายเบี่ยงขวาอาจารย์เบี่ยงซ้ายใช่ไหม
ตรงไหนที่มัน
ใครใคร
มัน
ซ้าย
เบี่ยงให้มันลงแบบนี้
มันเป็นร่อง
คอตรงไหน
มันเป็นร่อง
เข้าใจไหมมองไม่เข้าใจเลยอ่าเป็นร่องกล้ามเนื้อลงเป็นสามเหลี่ยมอ่าเบี่ยงให้มันลงข้างนี้ก็เบี่ยงให้มันลงแบบ
เป็นร่อง
เป็นซี่
นี้ข้างนี้ก็เบี่ยง
ทิ้งก่อน
ทางทางนี้มันจะเป็นร่อง
ใช่เป็นรูปตัววี
โล่งไหมอ่าโล่งไหมอ่าเอาทีละขั้นตอนทีละขั้นตอนทีละจุดยังไม่ต้องข้ามขั้นตอนนะครับเดี๋ยวจะไม่รู้เรื่องอ่าไปเล่นเลยเอาใจน้องแบม
เข้าไป พอแล้วก็ทีนี้เราก็กวาด
เดี๋ยวทำใครเขาคิดแหละ
กวาด บริเวณนี้ลงนะครับ เพื่อมันมี
เอาไปไป
ที่กระพ้อยหรือมันมีจุดที่ของเสียติดอยู่
อ่า
ครับกวาดก็คือ
อ่าเรานั่งนั่ง
ยกสิวขึ้นไถลงคือก็ลง
ก้มลง
นี่พูดถึงทำทีละข้างนะอาจารย์นะถูกไหม
ใช่ทีละข้าง
อ่ามันลงเลย
แล้วเสร็จ ทีนี้อีกข้าง วิธีก็คือวางกดสิวนิดนึงแล้วก็ไถขึ้นไถไปจนมันชนฐานกระโหลกชนฐานกระโหลกจะไม่ขึ้นอีก
บางบาง
พอแล้วพอ
แต่ไปไปต่อที่เยอรมันเนี่ยเนี่ยเขานั่งคอยกันเลยฝรั่งนั่งคอย
พี่ฝากส่งในกลุ่มไลน์ให้ด้วยนะครับพี่ ของพี่น่าจะชัดสุดแล้ว
แล้วก็หัว.